ครับสวัสดีครับ สวัสดี ISUZU เซลปุ้ยทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมเจ้าตัว New Isuzu นะครับ MU-X ใหม่ล่าสุดนะครับนี่นะครับสำหรับเจ้าตัว New Isuzu นะครับก็เป็นโฉมโมเดลนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับว่าเพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ในตัวนี้จะเป็นตัวเกรด Ultimate นะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทได้สีใหม่ด้วยนะครับ ในตัวของคอนเซปต์ของเจ้าตัว ISUZU MU-X นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว The Next Peak นะครับจุดสูงสุดนะครับของ Isuzu เลยนะครับ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ เริ่มจาก ฝากระโปรงนะครับนี่ตัวนี้ฝากระโปรงจะเป็นฝากระโปรงแบบใหม่นะครับ ดีไซน์แบบใหม่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะ ตัวนี้จะเป็นโฉมโมเดล สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ ดูให้มีมิติความหรูหรามากขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับในตัวของ Ultimate นะครับ ได้เรื่องของชุดกระจังหน้าแบบใหม่ นะครับ ชุดกระจังหน้าแบบใหม่ ตัวนี้จะเป็นชุดกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ แล้วก็จะมีชุดกระจังหน้าอีกแบบหนึ่งคือตัว อาร์ เอส นะครับ ที่จะเป็นตัวพิเศษนะครับที่ท็อปสุดละนะครับในเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะ ก็เป็นสเปคนี้เลยนะครับ กระจังหน้ามีความโดดเด่นนะครับ คล้ายๆกับรถยุโรปเลยนะครับ รถญี่ปุ่นค่อนข้างจะออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับรถยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Audi นะครับ ก็ใกล้เคียงนะ หน้าตาค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับ แล้วก็เรื่องของชุดไฟนะครับที่ดีไซน์มาใหม่นะ นะครับ เพิ่ม Aerodynamic นะครับนี่ตัวนี้มาให้มีช่อง Aerodynamic ให้นะครับ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านบนนะ ถ้าเป็นตัวล่างจะอยู่ด้านล่างนะครับ สเกิร์ตนะฮะ สเกิร์ตหน้านะ เซนเซอร์มีให้เหมือนเดิมนะครับ เซนเซอร์มีให้เหมือนเดิม นะก็แต่งหน้าทาปากมานะครับ สีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มีฉายาว่าอะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์ให้ เซปุยชวางแล้วกันนะครับว่าในตัวสี ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ หลายคนก็จะบอกว่าเป็นสีค่อนข้างที่สวยนะครับ มอง ด้านข้างนะ ได้มิติมากนะฮะ ส่วนล้อนะครับ ตัวนี้ตัว Ultimate เป็นล้อ ยี่สิบ นะครับ ขอบ ยี่สิบ ลายใหม่เลยนะครับ ก็โดดเด่นนะ สวยงามนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่าง คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยวดูรอบๆสีใหม่สวยไหมครับ คอมเมนต์บอกเซปุ้ยบ้างนะ ด้านบนนะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็น กับอ่า เป็นสีดำนะ ถ้าเป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นในตัวของ อาร์ เอส นะครับ ไฟท้ายนี่ ดีไซน์แบบใหม่นะครับ มีชุดสเกิร์ตด้านหลังให้นะครับ แบบนี้เลย นะ สวยงาม เซ็นเซอร์มีให้นะครับ นะครับ แล้วก็การใช้งานของ Step Sensor เนี่ยค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะ อ่ะ นะครับ เพียงแค่เราเดินเข้าไปนะครับ นี่ ทำงาน ระบบไฟฟ้านะครับ ฝากระโปรงหลังทำงานง่ายนะ แต่ว่าต้องรู้ตำแหน่งและทิศทางหน่อยนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งภายในห้องโดยสารดูกว้างขึ้นนะ จุดวางสัมภาระตรงชุดนี้นะครับ นี่ อ่ะ เวลาเรา ใช้กุญแจลักษณะนี้ครับ ที่เป็นกุญแจ สามารถเปิดปิดได้นะครับ หรือเราใช้ Step Sensor นะครับ เดินเข้ามา อ่า มีเสียงติ๊ดเดินถอยหลัง เนี่ย ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่เซ็นเซอร์จับไม่ได้เนี่ย มันก็จะไม่ทำงานใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าใหม่ นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลย นี่นะครับ ไฟท้ายเดี๋ยวค่อนข้างที่จะสวย อ่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ หนึ่งล้านสี่ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันบาทนะครับ มาดูออปชันที่ได้ เพิ่มเติมนะครับ ได้แอร์ดาร์รูปทรงใหม่ด้วย นะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีไฟ midlight ให้นะครับ ถ้าในเกรดของ อาร์ เอส ก็จะเป็นสีแดงเนาะ แต่ถ้าเป็นตัว Ultimate นะครับ ภายในก็จะเป็นสีน้ำตาล เดินด้ายสีน้ำตาลนะครับ ภายในเบาะนะครับ นี่ ลักษณะนี้เลยนะครับ อ่ะนะครับ เราได้หน้าจอชุดใหม่นะครับ แต่ตัว Ultimate ยังไม่มีเรื่องของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ นะ ถ้าตัว สามร้อยหกสิบ ต้องอยู่ในตัวเกรด สามพัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แบบใหม่ให้ชม นี่สวยงามไหม นะครับ นี่ แอร์ออโต้เหมือนเดิมนะครับ ภายในก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ โทนสี น้ำตาลทำให้รู้สึกอบอุ่นนะครับ เวลาเราอยู่ในรถนะฮะ การทำงานของ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ทำงานคู่กับชุด Air d a r นี่ นะครับ นะก็ถือว่าตอบโจทย์ลงตัวนะฮะ สำหรับแฟนคลับของ ISUZU อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวที่ชาร์จไฟแล้วนะ จะเป็นตัว ยู เอส บี ชาร์จนะครับ Type C นะครับ สองตัว มีให้ตรงนี้ นะครับ สวยงามนะครับในตัวของ Ultimate นะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับต้องการเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับต้องไปเลือกในตัวของ อาร์ เอส นะครับที่อยู่ในตัวของ สามพัน นะครับนี่ ก็ถือว่าสวยงามนะผมว่ามองว่าเออหน้าใหม่มันก็ดูดีอะนะครับดูพรีเมียมดูสปอร์ตนะครับดูหรูหราดู luxury มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูไฟท้ายก่อน อืม ครับประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูไฟเลี้ยว อ่ะเดี๋ยวลองดูไฟเลี้ยว นะครับ ประมาณนี้นะฮะอ้อเอามาฝากกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะก็ทัก ISUZU เซลส์ปุ้ยได้เลย นะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับเดือนหกนะครับรถขึ้นโชว์รูมแล้ว นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่โชว์รูมได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ISUZU เซลส์ปุ้ยด้วยครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับไปแล้วครับ